น้ำยาป่าไก่จ้ากำลังนัวเข้มข้นได้ที่แล้ว ใส่เลือดไก่ด้วยเนาะ ใช้ไก่ทั้งหมดหนึ่งตันค่ะ เผื่อเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนไม่มาก็จะกินคนเดียวให้หมดนะจ๊ะ Good weather อากาศดีเด้อพี่น้อง เย็นๆ เสียงนกร้องแม่เนี่ย ผักกับเส้นก็พร้อมแล้วค่ะ มีถั่วม่วงด้วย ถั่วปี ข้าวปุ้นเอาไปอุ่นแล้วพี่น้อง อุทัยทิพย์น้ำใสไหลเย็น เราก็ต้องแบ่งมาเนาะ มันหลายโพดพี่น้อง ไปดาทำกับข้าวนี่เดี๋ยวมีปัญหาอีกเดี๋ยวจะมีคนถามว่า โอ้ยแมนอยู่ผู้เดียวอีหลีติมาเฮ็ดกับข้าวหลายแท้นานนาน ช่องแช่แข็งข่อยก็มีเด้ออืม ยากข่อยเด้ มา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  อยากบ่อยากกลับมา ของมันหลาย ไก่ตันหนึ่ง อยากกินเนื้องัวแหละ แต่ว่าไม่มีปัญญาซื้อคือเขา ให้มีเนื้องัวมาแลกเนื้อไก่เนี่ย <laughs> โอ้ยคันคนไห้เอาอิหลีเด้ข่อยมักกินเนื้องัวด้วย แต่ว่ามันมันแพงอ่ะเนาะคาดว่านี่เนาะ จักรู้จักบาทบ่เนี่ย มาส่องทีละจานพี่น้อง เพีย ชัดไป ชัดไป ชัดยัง อยู่คนเดียวใช่ไหม หรือเขาอยู่ตรงนั้น โอ้ยลองบ่ได้ ขนมจีนขนมจีนน้ำยาป่าแม่ปาริดาจ้า อ่ะ ดูพักก่อนจักหน่อยพักก่อนมีจริง ๆ มีหลายอย่างมากเลยนะ แต่ว่าเอามาให้ดูแค่นี้กระถินกับว่าท่านได้ แกะดอก อืม กระถินกระเฉดถั่ว อ่าอะไรก็วานไป อ่ะ อ่ะ มาเด้อได้กินแท้ ไม่เจอร้อนๆในหม้อก็เจอแช่แข็งแล้ววะ นะ มา เลย จอบเบิ่งเส้นดูเป็นยังไงเส้นจอบเบิ่งเส้นเนาะจอบเบิ่งเส้นเนาะเออดีอยู่พี่น้อง แปลว่ามันยังใหม่อยู่พี่น้อง นี่ข่อยเอาไปเข้าไมโครเวฟ ก็แล้วแช่น้ำมัน ขนมจีนก็แล้วเนาะ เส้นยังงามอยู่ แปลว่าเส้นใหม่ โธ่ อันนี้กินหรือสวบนะเนี่ย อาการน่าเป็นห่วง ถ้าเป็นผู้หญิงกินกินนั่นสินะ เชื่อเลย หาผัวเลี้ยงก็ได้ อุ้ยอุ้ย นี่หลีไผจะมาเลี้ยงได้กิน วันละกระสอบ โอ้ตายมันก็ตักบ่ได้พี่น้อง คีบก็ไม่เก่งอะขอ เอาแบ่งมาก่อนแบ่งมาก่อน โอ้ย คือกินปลาร้าเป็นไม้ เอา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  โอ้ มันเละเละเทะเทะวะ ใช้ได้ปะ ยากอะเดี๋ยวไปเติมอีกก็ได้มีเป็นหม้อได้ ให้กับข้าวแซ่บแซ่บเพราะหยัง ใส่ผงชูรสอยู่ค่ะเออ อืมอืม อืม ต้องดูเต็มในฟังเลยเนาะ ยังแซ่บ อือ เวลาไปกับอันผู้อันนี้อันนี้แนะนำผู้สาวเด้อ หัดหัดกินไปเด้อแนวเส้นๆเนี่ย เพราะว่าอ่า เดี๋ยวมันจะกระเด็นเปื้อนเสื้อผ้า นั่นนู่นนี่ ปากคอเลอะเทอะ หัดหัดกินไปดี บอกกับเขา ไรดาไม่ได้สนใจหรอก กินไหมสิ ทำเองกินเองอ้วนเอง บอกแล้วกระถินเนี่ยก็ว่า ก็ถั่วถั่ว อุ้ยเสียดายได้เม็ดมันชอบกินเม็ดมันนะพี่น้องถั่วปีไหม ให้ลาไปก่อนนะพี่น้อง จะรีบกินต่อ ดูดิ ใส่ปลาร้านี่แมงวันมันมาเลยนะพี่น้องเนี่ยมันปัดไม่ไหว <laughs> นะ เจอกันคลิปหน้าจ้า แซ่บแซ่บค่ะ หลายพร้อม อืม ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชม หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความสุขความเพลิดเพลิน เจริญใจในแตงก็มีไม่อยากหันนะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.